ค่ะ สวัสดีค่ะ และยิน
ในพิธีเปิดงาน การสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดทำแผนปฏิบัติการเชิงบูรณาการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การโครงการขยายผลโครงการโครงการขยายผลโครงการหลวงระยะสี่ปีซึ่งเป็นปีซึ่งคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีได้การพัฒนาให้ประชาชนของโครงการหลวงเพื่อให้ชุมชนมีล้อมจนถึงปัจจุบันพร้อมกับศักยภาพที่มีการสัมมนาขึ้นและชี้แจงแผนชุมชนประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การในวันนี้ การติดตามงานและการประสานงานร่วมกับส่วนราชการต่างๆรวมทั้งเป็นเครื่องมือในการติดตามงานของคณะผู้บริหารของหน่วยงาน งานและส่วนราชการต่างๆภาคเอกชนรวมทั้ง
รอท่านอาจารย์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ ที่เป็นตัวแทนส่วนราชการเห็นว่ามีอยู่หลาย ถึงห้าสิบหน่วยงานนะฮะที่มาเป็น ที่มาเป็น แทนตอนนี้ก็เหตุที่มาเนี่ยเพราะว่า เรื่องนี้เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญ ก็อยากจะเท้าความของประวัติเขาว่าพื้นที่สูงเนี่ย พื้นที่สูงเนี่ย พอพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้ขึ้นครองราชย์สองสี่แปดเก้า ตอนนั้นเนี่ย พระองค์ยังยังยังไม่บรรลุนิติภาวะ ในช่วงขึ้นครองราชย์เนี่ยยัง ในช่วงหนึ่ง ท่านก็ไปศึกษาต่อศึกษาต่อแล้วแล้วกลับมา ครับ พี่น้องเข้ามาจะเป็นม้งมั่งเย้ามั่ง กะเหรี่ยงมั่งนะครับที่อยู่ติดชายแดนอพยพเคลื่อนย้าย เข้าเข้าอยู่ในพื้นที่ที่ที่บนภูเขาที่สูง นี่ปรากฏว่าเขาเข้ามาเนี่ยเข้ามาขณะนั้นตอนนั้นก็ยังและรวมทั้งมี มีทางเชียงรายก็มี เรามีจีนสู้กันสองฝ่าย จีนแผ่นดินใหญ่ก็แพ้ไปอยู่ไต้หวันอีกส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่เชียงรายก็ใช้ที่บนภูเขา ขณะนั้นเนี่ยมีปัญหาความมั่นคงว่า คนที่เข้ามาเหล่านั้นเนี่ย เขาจะโตจะนึกว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เป็นคนไทยเขาก็อาจจะ ใช้พื้นที่นั้นน่ะเป็นการตั้งเขตแดนกันใหม่ นะครับล้อมนี่แหละครับไม่ว่าติดเขตชายแดนพม่าชายแดนลาวชายแดนตรงนี้ครับ ก็มีปัญหานี่ปัญหาข้อที่หนึ่งเรื่องการอพยพย้ายของคนชาวเขาเข้ามาในพื้นที่ข้างบนที่สูง